เพิ่งหัดออกงานค่ะ
ก็ nervous นิดนึง
อ่ะพร้อมนะอ่ะไม่ออกไม่ออกไม่ออก
พร้อมไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
มาค่ะ
อ้าว
มาค่ะครั้งแรกแห่งประวัติศาสตร์ค่ะพี่ดิวมาออกงานร่วมพี่มายา
ะ
พี่มายาด้วย
ออกงานครั้งแรกพร้อมครั้งแรกกับคุณมาย่าครั้งแรกเลยเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
official ทางการแบบเนี้ย
โอ้
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ในนาม ในนามคอลเลนเฮดเบอรี่ด้วย
ในงานตัวแทนของ Cullen Headbury นะคะเป็น
เออ
อ่ะ
ช่องของ Cullen ค่ะ
วันนี้เรามาเป็นตัวแทนในรางวัลที่เข้าชิง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรามาเป็นตัวแทนน้องๆค่ะ
ใช่ไหมครับเราเขาจริงด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เข้าชิงค่ะ เข้า
อ่ะ
จริงเหรอ
ชิงค่ะ เข้าชิงในสาขา
ใช่ค่ะ
มาย่าส่งชุดมาค่ะ
อินฟลู
อินฟลูเอน
มาย่าส่งชุดมาว่าดำแดง casual smart casual
เออแต่ไม่ได้บีบรางวัล
ไม่ใช่บีบรางวัลเดี๋ยวไม่ได้บีบสีค่ะ
อ๋อ
สีก็ผิด
กระโดดหน่อย
สีก็โดยคนเดียวแล้วก็เราเขาชิงรางวัลด้วยถูกไหม
เฉดนิดเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
เป็นยังไงบ้างที่แฟนๆโหวตเข้ามาให้เป็นหนึ่งใน5รางวัลที่เข้าชิง
โอ้ต้องดีใจเนาะ
รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ที่ได้รางวัล
ค่ะ
ได้เข้ามาเป็นเขาเรียกนะ
ส่วนหนึ่ง
เป็นผู้เข้าชิงเข้ารอบสุดท้ายอย่าง
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของรางวัลเป็นส่วนหนึ่ง
เงี้ยครับ ก็ต้อง ทางทีมก็ต้องรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับใช่ครับแล้วน้องๆเองก็เช่นกัน
ทางทีมรู้สึกยังไงบ้างหลายคนก็แบบว่าโหวตอยากให้เราไปร่วมงานนี้ร่วมงานนี้เรารู้สึกยังไง
ก็ดีใจนะฮะรู้สึกไงครับชอบออกงานค่ะชอบเจอผู้เจอคนค่ะแล้วก็ตาเราจะไม่โฟกัสที่ปิดตาเพราะว่าออกงานแต่เช้าแล้วเรา
ก็เรา
ใช
สองคนนะ
่ค่ะ
เพิ่งไปตำส้มตำมานี่
ใช่
ที่อิมแพคเหนื่อยมาก
โอ้แต่ว่าแฟนๆก็ยังแบบว่า ต้อนรับทุกคนในบ้านคอลเลนเฮดเบอรี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แบบว่า
ทุกคน
ใช่ค่ะ
น้องแดนพี่จูดี้อีเวนต์พี่มาย่าเอง
อ่า จริงๆพี่มายาจัดคิวยังไงบ้างสี่คนนักแสดงในสังกัดเรา
ก็ให้ priority กับทุกๆคนค่ะ
อ่า
ก็จัดคิวยังไง อยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละคนอยู่ที่ความเหมาะสมของแบรนด์นะคะแต่ละคนมีความเหมาะสมไม่เหมือนกัน
อ่าอ่า
ฉะนั้นก็ต้องดูโปรไฟล์ของเขาดูโปรไฟล์ของ ลูกค้าด้วย แล้วก็ดูโปรไฟล์ของว่าคุณจูนี่เหมาะอะไรน้องแดนเหมาะกับอะไร
เหมาะกับอะไรไม่เหมาะกับอะไรค่ะได้ค่ะ
อย่างตอนนี้พี่จูดี้มี request ไหมว่างานแบบไหนถึงจะเหมาะกับเราถึงเรารับเลย
ไม่มี request เลยทางคุณมาย่าช่วยดูให้ว่าอันไหนเหมาะสมกับพี่แล้วเวลาได้พี่มีงานประจำไหมครับเวลาได้ก็แค่นั้นเลยง่ายๆจบเลยครับ
อย่างงานค่อนข้างเข้ามาเยอะเราเลือกยังไงครับเลือกรับงานยังไงให้เหมาะสมกับ นักแสดงสังกัด
จริงๆจริงๆคุณมาย่าก็เป็นตัวแทนของบริษัทด้วยส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าอย่างที่น้องๆเคยบอกครับว่าไม่ใช่เป็นผู้จัดการโดยตรงเป็นทีมของบริษัทเลยครับเราก็ตัดสินใจร่วมกัน
เราทำร่วมกันด้วยค่ะ
แล้ว มีทิศทางร่วมกันได
ใช่ค่ะเราตัดสินใจร่วมกันเพราะเราเป็นหนึ่งทีม
้ ใช่เป็นทีมเดียวกัน
ค่ะ
อย่างที่ผ่านมาติดต่อเข้ามาเยอะๆพี่มาย่าหนักใจไหมครับหลายคนบอกว่าทำไมไม่รับอันนั้นทำไมไม่รับอันนี้ทำไมไม่ออก
ครับ โห
ไม่ค่ะเรารับทุก
<laughs> คือเข้าใจมาย่านะครับว่า คือมันมาเยอะมากเลยครับมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
มันกดดันไหมมันกดดันไหมพี่จูดี้ตกใจไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่มาย่าทำไมไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พี่ ใจเย็นนะคะรับทุกคนนะคะใจเย็นค่ะ
เออ แต่อย่างล่าสุดคือพรีเซนเตอร์เข้ามาเรื่อยแต่ต้องเป็นพรีเซนเตอร์ที่ใช้จริงๆในคลิป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่ายังไงครับผม
ต้องให้เป็นธรรมชาติของน้องด้วยค่ะน้องต้องใช้จริง
อ่าแล้วอย่างรายการเวลาติดต่อมาอย่างเงี้ยทำไม ถึงแบบว่าเอ้ยยังไม่รับดีกว่าอะไรเงี้ยครับผม
ตอนนี้ยังไม่สะดวกพอยังไม่พร้อมค่ะไว้น้องพร้อมอาจจะมีโอกาสนะคะในอนาคต
ใช่
เพราะอย่างล่าสุดพรีเซนเตอร์ที่จะเปิดเดือนหน้าเขาก็ตั้งขึ้นตามที่ คุณจองศักดิ์เป็นคนสถาปนาขึ้นมาเลยยี่ห้อนี้
อ่า <laughs> ใช่ไหมฮะ
คนเกาหลีเขาจะเรียกมิโซค่ะ
จริง
อ่า
เพราะว่ากินแล้วมีรอยยิ้ม
เหรอ จริงเหรอ
เอาเหรอเอาจริง
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
เอาเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็เลยพี่จองปกติเรียกมิโซอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ใช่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 เรียกในคลิปอยู่แล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้แบรนด์ก็ต้องเปลี่ยนเป็นมิโซ
หลายคนเลยมองว่าคุณจองศักดิ์มีอำนาจในการที่แบบว่าเปลี่ยนชื่อแบรนด์ได้ด้วย
<laughs> แซวเล่นเขาก็แซวเล่นนะคะเออ
ใจเลย
ดีใจแค่ไหนที่หลายคนให้การต้อนรับและยังสนับสนุนมาถึงทุกวันนี้
ดีใจคุณมาย่าดีใจครับอยู่แล้วครับพี่จูดี้ต้องขอบคุณแล้วก็มีความสุขทุกการตอบรับของแฟนๆอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณ
อ่ะอย่างล่าก่อนหน้านี้คือพี่จูดี้ก็เป็นนักแสดงสังกัดท่านหนึ่งแล้วใช้คำนี้ล่าสุดก็เป็นน้องแดนแล้ว
ค่ะ
ใช
น้อง
อะไร
่
แดน
ที่เขาตัดสินใจที่บอกว่าเออมาทำงานนอกจากเรียนแล้วต้องมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ ให้น้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะปูทางให้น้องมีความมั่นใจก่อนแล้วเดี๋ยวไปเรื่อยๆค่ะ
อย่างพี่จูดี้ดูแลน้องไงอย่างวันนี้คือน้องตื่นเต้นหรือว่าน้องร้อน
ทั้งหมดก็ไม่ทันค่ะเพราะว่ารถติดเราเผื่อเวลาชั่วโมง
เราต้องนั่งวิน
ครึ่งแต่ว่าสรุปไปไม่ได้เดินทาง2 ชั่วโมงก็ลงนั่งมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ๋อ
ใช่
อ่ะแล้วอย่างเมื่อวานที่ไปโรงพยาบาลเด็กที่ไปที่มาคือยังไงครับผม
อ๋อเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ไปที่มายังไงคุณมาย่า
คืออย่างนี้ค่ะคือว่ายังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่ได้ไปเนี่ยเพราะว่าเป็นการสนับสนุนจากช่อง
คืออย่างนี้
Subscribe
ใช่คือน้องๆเนี่ยน้องน้องน้องๆอย่างที่บอกว่าเราเป็นทีมเดียวกันถูกไหมคะแล้วก็เวลาเรามีอะไรเราคุยกันหมดสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวานเนี้ยที่เราไปที่โรงพยาบาลเด็กนะคะเพราะว่าน้อง ทางทีมของ Channel Karen Headbury Channel เนี่ยก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นได้เนี่ยมาจากแฟนคลับมาจากแรงสนับสนุนของ คุณผู้ชม supporter คนที่
แล้วก็ของลูกค้า
ติดตามรวมถึงลูกค้าด้วยที่ทำให้เกิดสิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ค่ะ
อืม
น้อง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 รู้สึกว่าเป็นเพราะว่ามีแฟนมีคนที่สนับสนุนเยอะขนาดนี้เลยสามารถมาทำสิ่งดีๆให้กับสังคมได้ค่ะ
แล้ว จริง
อืม
จริงๆน้องๆดีใจนะคะที่ได้รับแรงสนับสนุนเยอะอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทุกคนสนับสนุนมาค่ะเรา return กลับสู่สังคมค่ะเราอยากทำให้อยู่แล้วนะคะสิ่งที่สนับสนุนมาทุกอย่าง
อืม อืมอืม คือแสดงว่าอย่างขอโทษอย่างเงิน3 ล้านนี่ก็คือมาจาก ช่องแล้วก็สปอนเซอร์ที่คน donate เข้ามาอย่างเงี้ย
แล้วก็ลูกค้า เนี่ยแหละค่ะคนไม่ได้ donate ค่ะอันนี้เป็นเงินส่วนตัวของน้องที่ได้จากการทำงานนะคะ
หมายถึงทำงานจากช่องหรือว่า
ใช่ค่ะทำงานที่มาจากลูกค้ามาจากและการ
ใช่
subscribe ทุกอย่างเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เป็นเงินส่วนตัวของน้องครับ
ค่ะนี่เป็นเงินส่วนตัวของน้องค่ะแล้วเราก็มันเอามาบริจาคไม่ได้มาจากการเรี่ยไร
อ่าอ่าเพราะหลายคนตกใจมากว่าอุ้ยอยู่ดีเงินมันค่อนข้างที่จำนวนเยอะ
ค่ะ จริงๆแล้วน้องทำงานไม่ได้เกี่ยวกับตัวเงินค่ะ
อืม
น้องอยากทำด้วย passion แล้วน้องตั้งใจค่ะ
อืมอืมเราดีใจมากดีใจมากแค่ไหนพอเมื่อวานภาพมันออกไปหลายคนยิ้มรู้สึกว่าเลือกไม่ผิดกับด้อมนี้
โอ้โห
ด้อมใจฟู
ก็ต้องถ้าตอบในมุมของน้องๆน้องๆ ก็มีความสุขที่ได้ทำแบบนี้ที่ทำสิ่งดีๆแล้วน้องก็ย้ำเสมอว่าสำคัญที่สุดเลยเนี่ยสิ่งที่ดีที่ออกมาเนี่ยเป็นเพราะว่าได้แรงสนับสนุนจากแฟนๆทุกคนครับ
อืมแต่ว่าน้องก็โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนรัก
happy มากน้องเป็นคนคิดเองครับน้องเป็นคนคิดเอง นะ
สุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากขอบคุณด้อมใจฟูไหมครับว่าที่เขายังสนับสนุนมาถึง2 ล้าน2 ล้าน 7
2 ล้านเจ็ดยังถึง2 ล้าน 7 subscribe ใช่ไหมครับ
2 ล้าน 6 อ่ะ
ก็ตัวแทนของช่อง Karen Hadbury นะครับ แล้วก็ทีมงานของเรานะครับ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังก็ต้องขอบคุณทุกแรงสนับสนุนนะครับ ขอบคุณ แรง support ทั้งคนที่ติดตาม แล้วคนที่ดูยอดวิวที่มันเพิ่มขึ้นเหล่านี้ล้วนเป็นแรงบันดาลเริ่มเป็นกำลังใจให้น้องได้มีกำลังใจผลิตผลงานดีๆ รวมถึงทำสิ่งดีๆคืนกลับสู่สังคม ขอบคุณ
อืม
ค่ะยังไงขอบคุณนะคะขอบคุณ
มากๆครับ
สุดท้ายเราจะได้เห็นน้องแดนเล่นละครไหมครับ
ค่ะ เป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้ค่ะ
คู่กับใครคู่กับพี่จูดี้เหรอ
อ่ะวันนี้เรารับบทเป็นถ้าวันนี้
จูดี้เป็นนางเอกนางแดนเป็นพระเอก
น้องแดนเป็นไปได้ค่ะ
เราอาจจะรับบทเป็นอะไรพี่จูดี้ถ้าเล่นคู่กัน
ก็เขาถึงเขาเป็นแม่อะ
อ่ะถ้าเป็นนางเอกอ่ะถ้านางเอกไม่มาเออถ้า
เอาถ้าเอกได้ถ้าเอกรับถ้าเป็นแม่คิดดูก่อน
อะไรถ้านางเอกต้องเล่น love scene อ่ะ
ไม่รับบทฮะ
ถ้าเล่น love scene เราถามผู้จัดการเขายัง
ถ้าบทนางเอกแล้วไม่เล่น love scene ก็ไม่เล่นถ้าบทแม่เราเล่น love scene เล่น
<laughs>
ขอให้ love scene บทคนใช้ก็ได้รับบท
ไม่รับนะผู้จัดการไม่รับแล้วนะ
ไม่รับผู้จัดการไม่รับผู้จัดการกันซีนนะ
โอเคขอบคุณครับ
เป็นการซีนค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
insert
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ก่อนครับ
ค่ะขอบคุณ
มาก
ผม insert ก่อนครับ
ค่ะ
จ้า
ได้ไหมทำไมดูซึมซึมเศร้าเป็นโรคซึมเศร้าหรือ introvert กันเหรอ นั่งนิ่งเลย
อยู่เลย ได้ยัง
เอาหัวใจไหมคะ
อ่ะตีขอขยับออกมาหน่อยครับผมขึ้นตรงนะครับ พี่ถอยมาหน่อยอ่ะขึ้นไปโอเคได้ได้ได้ชอบลมเลยค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ